โอ้ยกำหัวบ่เห็นหาง
นี่น่ะ หลังนี้แหละมากิน
หลังนี่แม่นบ่
อืม
ชื่อได้อยู่แม่นบ่ คันชื่อได้ก็ชื่อแม่นซั่นน่ะ มีไผอยู่เฮือนบ่ เห็นแต่ไฟตรวจๆนี่คนอยู่บ่น้อ ฮะ คนอยู่อยู่แม่นบ่ แล้วคนซื้อกอดอยู่บ่
บ่อยู่พ่อลงสวนแล้ว
ไปลงสวนแล้ว
โดย
เอาหนึ่งเขา มาสนามมากินข้าวสักวันสิ เอาใหม่ๆเลยวะนี่
โดย
เอาไหมวะ
ขอบคุณ
เอาพี่นี่
โดย
บอกพ่อเด้อบอกว่าพ่อโจมายามนะเด้อ
โดยโดย
เดี๋ยวพ่อจะขอไปทำก่อนแล้วตอนแรกจะออกมาเด้อ
โดย
บอกพ่อได้
โดย
กินทำไมเอง
บ่เอาวะ
มาจังเอา นี่จะสร้างไว้ <coughs> บ้านน้องปิ่งก็ เป็นบ้านที่ข้าพเจ้า มาบุกเบิก ตั้งแต่ปี 2000 เท่าไหร่ ประมาณ 2010 นี่แหละ ในกลางบ้านนี่ก็ จะใส่วินพุ่นใด ทางมันค่อนข้างจะโหดให้ <laughs> เดี๋ยวนี้พัฒนาแล้ว เพิ่นก็ลงหินลงหยังแล้ว เอาสฟ้าน แล้วก็ชาวบ้านเพิ่นก็มีอาชีพในการเฮ็ดนาเฮ็ดสวนเพราะว่าใกล้กับน้ำเสียบังไฟ โอ้หอมไว้เขาก็ดี <laughs> ไปสำรวจเสียบังไฟกัน อ๋อ คือว่าต้มน้ำลวกขนไก่จะได้กินน้ำหมูแรง ไป โอ้ กัดเລີย ง่าย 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 ปลาก็มันหลาย น้ำยังหลาย
แคมเรือเลย
โอ้ยกำหัวบ่เห็นหาง โอ้ย ตัวน้อยๆเนี่ย เดี๋ยว ขอภาพนิ่งไงเด้อ เดี๋ยวดูท้ายทางนี้ก่อน วิดีโออยู่วะ สงสัยตัวใหญ่บ่มีบ่อยู่นี่มีแต่ตัวน้อยๆว่ะ เอ๊ะขอภาพนิ่งแน่บัดนี้ ตัวใหญ่ก็บ่มันตัวน้อยๆนึง ไป ไปเด้อ ปุ๊บไปแล้ว <laughs> เกือบบ่ได้อ้าวหำบ่ได้ตัวนี้น้อยกับปลาแล้ววะนับหนึ่งคือกันแล้ววะ สงสัยสิมีตัวเดียวนะบ่ บ่เป็นหยังอย่างน้อยกับบ่ด่างแล้วตัวนี้นะ น้อยกับยามันน้อยก็นับหนึ่งคือกัน โอเคอย่าลืมติดตามชมในคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ ให้ตัวน้อยๆไปก่อน <laughs> สนับสนุนการเดินทางโดย